สวัสดีครับพบกับจองลุงเดีย Channel นะครับผมเนาะ นี่กลับจากแคมป์ปิกนิกของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ หมดแรงครับ เหมือนกับไป รบมาครับ เหมือนกับไปรบมาเลยครับผม พอดี ติงไงจัง ทำงาน มา2-3 วันแล้วนะครับ ทำห้องนะครับผมเนาะไม่ต้องขึ้นไปด้านบนครับ ชั้น2ขึ้นลงลำบากเนาะ ก็เลยทำอีกหนึ่งห้องนะครับผมนะก็อยู่แล้วครับเหลือนิดเดียว ใกล้เสร็จแล้ว เรามาดูเด็กน้อยสิอะ เป็นไรอี้อี้กันอีกอี้อี้กันอีกอะมีขาว อะดีดี นี่ยังไม่ได้ทิ้งเด็กๆนะครับน้องนีโอดูอยู่นะครับผมเนาะ วันนี้นีโอไปโรงเรียน พี่นีโอไปโรงเรียนอ่ะ อีกนิดเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวพาเด็กๆออกเที่ยวเล่นได้ นี่ เห็นไหมกัดหมดเลยเห็นไหมก็บังลมบังอะไรให้อะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะสุดรอ นั่นพี่กับน้อง อะใครรอกว่ากัน นั่นด้วยใครรอกว่ากัน ใครรอกว่ากัน ใครรอกว่ากัน อะ อะ พี่กับน้อง นี่คู่แฝดนะครับแม่ลูกคู่แฝดคู่แฝดแม่ลูกหญิงเล็ก กับแม่ดีดี อะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หืม หืม หมีขาวเหรอ หืม นู่น พี่ชายกับน้องชายนะครับรูปล่อนะครับ แล้วก็นี่แม่ ดูครับ ตบไหมครับแต่ละ อ้วนจ้ำม่ำดู ทำไมอะดีดี้มองอะไร ทำไม ทำไมอะ เห็นไหมครับเขาไม่ได้เจอ ไม่ได้เล่นสกปรกไม่ได้คลุกดินไม่ได้คลุกไรนะครับก้นซ้วยนะครับมันวับเลยครับ ในอาบน้ำทุกวัน ใช่ไหม ดีกว่าไปเล่นสกปรกใช่ไหม ดีดี้ อะ ใช่ไหม ใช่ไหม ยังไง ใครออกหนีเที่ยวตอนเช้า ตอนเช้าใครหนีเที่ยว ฮะ ใครหนีเที่ยวฮะ ใครหนี <laughs> นี่โอ ตักไปบอกนะครับ ว่าดีดี้เปิดประตูคอกได้ใช่ไหมตอนเช้า พ่อยังไม่ได้ใส่ของกุญแจให้ เผลอไม่ได้กันเลย ต้องเป็นห่วงนะครับ FC เดี๋ยวนี้เซ็ตเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูทุกวันเลยแล้วนะครับ ความเป็นอยู่ของเด็กๆนะครับ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ ลุงเดียปานางก็ห้าได้ทำนะครับ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งอีกนะครับผมเนาะ เพราะยังมี เด็กๆ และก็ลูกที่ต้องรับผิดชอบเด็กนักเรียน นะครับ ทั้งนีโอแล้วก็ โชกุนนะครับผมเนาะ แล้วแก๊งพวกเธออีกสี่ รู้ไหม ทีนี้พ่อต้องทำงานกับแม่แล้ว ต้องหาอะไรทำนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยกับ FC กินอิ่มนอนหลับนะครับ สรุปแล้วนะครับแผ่น เชื้อรานี่เอาไม่อยู่กับมันอมน้ำลุงเดียก็ต้องแก้ไขหมดนะครับจ่ายเป็นโครงเล็กหมด เห็นไหมครับฮักก็ออกต่างตายได้นะครับผมเนาะ ต้องปรับปรุงไม่หมด เป็นบางข้างหน้านะครับเพราะก็ตัวใหญ่ตัวนักครับแต่เด็กๆจะไม่เป็นไรครับ แต่นี่ตัวหนัก ก็บุญรอดด้วยครับผมตัวหนัก มันเปรี้ยวแป๊บเดียวครับผม ที่ว่า ซาเลมที่น้ำมันนะครับที่ กันลมกันอะไรให้เขานะครับ ดึงถึงกันจนขาดหมดแล้ว ยังไงร้อนก็ไม่ร้อนฝนก็จะตก ฮะ เป็นอะไร แล้วก็ FC ดูกับเพิ่มไม่กี่วันนะครับข้าวเรื่องหมดแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวไม่กี่วันนี้รถเกี่ยวก็คงทำงานแล้วครับ ตุกพื้นที่นะครับกำลังเหลืองสีทองนะครับ จะกลายเป็นทองหมดแล้วนะครับทุ่งนา ทีนี้เด็กๆจะได้สบายครับผมได้วิ่งเล่น อิสระแน่นอน เดี๋ยว FC ได้เห็นแน่นอนครับ นี่ ไก่นอนวะ ฮะไก่นอนวะ ไก่นอนวะ ไก่นอนวะ อ่ะอ่ะยังเล็กด้วยอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอืม อืม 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 มีขาวตัวเบลเลอร์ดีดี รอดนี่อะไร มีความปลอดภัยของพวกหนู นะเพราะว่าพวกหนูไปเล่น ถนนไม่ค่อยได้สนกันทุกตัวเนาะ อืม อืม แน่ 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 <laughs> ดูไปยืดนอน อืม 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 ไปเอาหลายวันครับผม3-4 วัน ดูไม่เรียบร้อยเลย รอด กัดหมดแล้วใช่ไหม สนแทนน้องใช่ไหม เดี๋ยวห้อง เซตนะครับจะ พวก ภาชนะที่ใส่น้ำเขานะครับลุงเดียจะทำให้สูงนะครับผมนะ ตั้งไว้ด้านบนครับผมอย่าให้เขาเคี่ยหกได้นะครับผมเนาะ ให้มันเรียบร้อยครับให้เป็นสัดส่วนไม่ต้องแต่ เนี่ยแต่ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ ตัวข้าวด้วยครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันทุกคนเลยนะครับ FC ที่น่ารักนะครับผมเนาะขอบคุณมากๆครับผม เงินทองมีไม่เยอะนะครับแต่ความสุขก็อย่าขาดนะครับ ก็อย่าขาดแคลนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ความสุขก็มีเยอะๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม